อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เจอกับนุฮูดานะคะวันนี้นุฮูดาจะมาอ่านกีรออาตีหน้าที่เก้านะคะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยฟาติฮะห์นะคะอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยอมิดดีนอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีนอามีนต่อไปนะคะอ่านอ่านนี้อ่านอายะกุรซีนะคะอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูมลาตะคุซุฮูซินะตุวะลานาอุมละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์มันซัลลซียัชฟะอุอินดะฮูอิลลาบิอิซนิฮิยะอ์ละมุมาบัยนะอัยดีฮิมวะมาคัลฟะฮุมวะลายุฮีตูนะบิชัยอิมมินอิลมิฮิอิลลาบิมาชาอวะซิอะกุรซียุฮุสสมาวาติวัลอัรฎ์วะลายะฮูดุฮูฮิฟซุฮุมา วะฮุวัลอะซียุลอะซีมเรามาเริ่มอ่านกีรออาตีกันเลยนะคะวันนี้เราอยู่ในหน้าที่สิบเก้ากันแล้วนะคะเริ่มอ่านเลยนะคะอันนี้นะคะอ่านว่าฟาฟอฟ้าเท่ากับฟอฟันนะคะฟอฟ้าก็ได้นะคะแล้วก็ฟัตฮะเป็นสระอานะคะอ่านว่าฟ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 าต่อไปนะคะฟาเท่ากับฟอฟันนะคะแต่ใครจะ ก็จะให้อยู่ที่เขาเป็นสระอานะคะ แล้วก็ ฟาก็เท่ากับฟอฟันอีกนะคะ ฟาจะให้อยู่ที่เขาเป็นสระอานะคะ อ่านว่าฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้า ฟ้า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  ต่อไปค่ะ ฟาเท่ากับฟอฟันนะคะ ฟาจะให้อยู่ที่เขาเป็นสระอา เวนเท่ากับกอลากัง ถ้าจะให้อยู่ที่เขาเป็นสระอ อ่านว่าฟาโกฟาโก ฟาโก คำต่อไปนะคะ ฟาเท่ากับฟอฟัน ก็จะให้อยู่ที่เขาเป็นสระอา ไอเท่ากับออา ก็จะให้อยู่ที่เขาเป็นสระอา อ่านว่าฟาอา ฟาอา ฟาอา ต่อไปนะคะ เวนเท่ากับกอละกัง ก็จะให้ที่เขาเป็นสระอ ฟาเท่ากับฟอฟัน ก็จะให้ที่เขาเป็นสระอา อ่านว่า ฟัตฮะที่เขาเอ้ยฟาเท่ากับฟอฟัน ฟัตฮะที่เขาเป็นสระอา อ่านว่าโกฟา โกฟา โกฟา ต่อไป ซอเท่ากับ ซอโซนะคะของเรานะคะก็จะใส่ซอสาราก็ได้ ซีนเท่ากับ ซอ ซอเท่ากับ นะคะของเราจะเป็นซอโซนะ ภาษาอังกฤษเขาเป็นสระโอ ฟาเท่ากับฟอฟัน ฟาตาฮาที่เขาเป็นสระอาอ่านว่า ฟะซอฟา ซอฟา ซอฟา ต่อไป ซอ ซอสเท่ากับ ซอสารานะคะวันนี้เนาะ เขียน ของเราเป็นซอสารานะคะเขาจะใส่เป็นสองสามใช่สอง เสียงก็ได้นะคะสอสารา ซอ ซอ ฟา ซอฟา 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 คำต่อไปค่ะ ฟ้าเท่ากับฟอฟัน ฟ้าตาให้จีคอยเป็นสระอา ดอทเท่ากับดอชดาเนาะ ฟ้า ฟ้าตาให้จีเขาเป็นสระอ อ่านว่า ฟ้าดอ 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 คำต่อไปนะคะ ฟาชาฟาชาฟาชาฟ้าเท่ากับฟอฟัน จะอยู่ที่เขาเป็นสระอา ชีเท่ากับชอช้าง ฟาตาห้าอยู่ที่เขาเป็นสระอาเหมือนกันนะคะอ่านว่าฟาชาฟาชา ฟาชา ต่อไปคำนี้นะคะ ที่ขีดเส้นใต้ไว้ให้ เดี๋ยวขีดเส้นใต้ไปให้ดีกว่าเนาะคำไหนที่อ่านนะคะ นี่นะคะ อ่านว่า father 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 ฟ้าเท่ากับ for fun ปะเจออยู่ที่เขาเป็นสระอา ดานเท่ากับ ซอโซ่แล้วกันเนาะของเรา ซอซาลาดีกว่า ซอซาลาดีกว่า ปะเจอที่เขาเป็นสระอาอ่านว่า father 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 ต่อไปค่ะ วันนี้ใกล้จะหมดแล้ว ฟ้าเท่ากับฟอฟัน ฟ้าเท่ากับฟอฟัน ฟาตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอา อ่านว่าฟา ฟ้า ไซเท่ากับซอโซ่ ฟาตฮะที่ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อน ซอไซเท่ากับฟาตฮะที่เขาเป็นสระอา ดานเท่ากับโดเด็ก ให้ที่เขาเป็นสระอานะคะว่าฟาซาดาฟาซาดาฟาซาดา ฟังนะคะ ฟาซาดาฟาซาดาฟาซาดา คำต่อไปค่ะ ซอสเท่ากับ ซอนี่นะคะซอสารานะคะ อ้าวไม่มีสระให้อันนี้เขาน่าจะลืมเขียน แต่เราเขียนเองแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเขียนสระก่อนนะคะ เดี๋ยวจะงงกันว่านี่สระอะไร ขอปรับก่อนนะคะ เดี๋ยวเผื่อไม่รู้กันว่าทำอะไร โอเคค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน ได้แล้วค่ะ ซอสเท่ากับ ซออะไรก็ได้ ชาสาลาซอโซ่สอเสือ แล้วก็ไฟใต้ที่เขาไม่สระ คำสระ ฟ้าเท่ากับฟอฟัน ฟอฟ้าก็ได้ ฟ้าจะให้ที่เขาเป็นสระอา ฮาเท่ากับฮอ แล้วก็ ฟ้าจะให้ที่เขาเป็นสระอาอ่านว่า ซอฟาซอฟาฮาซอฟาฮา ต่อไปนะคะไอเท่ากับออ่าง ฟัตฮะที่เขาเป็นสระอา ซอเท่ากับ ดอเท่ากับดอชาดา ฟัตฮะที่เขาเป็นสระอ ฟาเท่ากับฟอฟันฟัตฮะที่เขาเป็นสระอาอ่านว่า อะดอฟะอะดอฟะอะดอฟะ ต่อไปค่ะ อีเท่ากับออ่างฟัตฮะที่เขาเป็นสระอา ฟาเท่ากับฟอฟันฟัตฮะที่เขาเป็นสระอารอเท่ากับรอเรือ ฟัตฮะที่เขาเป็นสระอ นี่มันไม่ใช่ละ แป๊บนึงค่ะ ก็เลยอ่านว่า เอฟโรเอฟโรเอฟโร ต่อไปค่ะ ฟ้าเท่ากับฟอฟัน ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอาชีนเท่ากับชอช้าง ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอา จีมเท่ากับ จีมเท่ากับยอยักษ์ นะคะ ฟัตฮะอยู่ที่เขา ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอานะคะอ่านว่า ฟะฟะชะจาฟะชะจาฟะชะจา แป๊บ คำต่อไปค่ะคำสุดท้าย คำสุดท้ายนะคะ อ่านว่า โซเท่ากับโซโซแล้วกัน ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอา ไอเท่ากับออา ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอา ฟะเท่ากับฟอฟันฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอาอ่านว่า ซออาฟาซออาฟาซออาฟา อ่านอ่านบรรทัดนี้กันต่อนะคะ ใช่ค่ะ ดานซานรอไซ ซีนชีนซอดดอดตอซอ สำหรับวันนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ แล้วก็เจอกันใหม่ นะคะพรุ่งนี้ <laughs> ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขอจบด้วยการอ่านสุเราะห์ สักหนึ่งสุเราะห์นะเป็นสุเราะห์อันอัสละกันนะคะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยอมิดดีน อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัส อ่ะไม่ใช่อ่านสุเราะห์ฟาติฮะห์แล้วอ่านผิดแล้วเมื่อกี้จะอ่านสุเราะห์อัน อ่านมานะคะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศร อินนัลอินซานะลฟีคุส อิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาต วะตะวาศอบิลฮักกิวะตะวาศอบิศศอบร ศอดะกัลลอฮุลอะซีม สำหรับวันนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์แค่นี้นะคะ